สวัสดีครับล้อชุดนี้ก็เป็น Nmax พี่เขาส่งมาจากประจวบ ก็ลอกสีทุกอย่างครับ เคลียร์ผิวทุกอย่างเหมือนทุกครั้งที่เราพูดกันเลยก็คือ ลอกสียิงทรายแช่น้ำยาเคลือบรูติดเทปหน้าสัมผัสต่างๆ อบไล่ชื้นก็ลง layer แรกก็คือสีที่เราอยากได้ครับ นั่นล้อนี้ก็คือสีแดงครับ ตัวถ้าพูดถึงเรื่องวัสดุเนาะ X-Max กับ Nmax ค่อนข้างจะแตกต่างครับสำหรับความความรู้สึกของผมนะที่ผมเป็นคนพ่นงานเนาะ ตัวล้อ X-Max ต่อให้เคลียร์ผิวมาดีขนาดไหนก็ตามครับ มันอาจจะมีจุดไข่ปลาสัก หนึ่งถึงสอง จุดครับ ต่อล้อต่อหนึ่งล้อยังไงก็ต้องเจอ แต่ถ้าเป็นล้อ Nmax ครับ ผมยังไม่เคยเจอพวกจุดเลย Nmax กับผมน่าจะทำมาสองคู่ที่สองหรือคู่ที่สามประมาณนี้ครับ แต่คือ ผมรู้สึกว่าวัสดุของล้ออ่ะมัน มันไม่เหมือนกันอะเออในในความรู้สึกผมนะที่ผมเป็นคนพ่นนะ นั่นแหละก็วัสดุดีครับ Nmax ดีเลย อ่านึกอารมณ์เหมือน พี ซี เอ็กซ์ อ่ะนั่นแหละ ลงสีแดงเสร็จอบที่สององศาสิบนาทีครับ ต่อมาก็มาลงเป็นเคแคนดี้ปกติ แล้วก็อบที่สององศาสิบนาทีเหมือนกันครับ โดนไฟก็เฉดประมาณนี้ ด้วยมิติของก้านด้วยมั้งครับ ผมเลยคิดว่ามันดูเรียบครับ แล้วก็ดูดี มันเป็นแบบดู clean ๆดีอะด้วยก้านที่มันไม่ไม่เยอะครับ ออกแดดก็เฉดประมาณนี้ครับ ก็ถ้าใครมีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับที่เพจ เก้าสิบสอง powdercoat อยากทำอะไรไงก็ทักมาถามได้ครับ ผมอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ไม่มีหน้าร้านเป็นแค่ห้องทำงานเล็กๆ งานรีบผมไม่ได้รับเลย งานผมค่อนข้างใช้เวลาอยู่ ถ้างานรีบมาก็ลองหาดูร้านอื่นกันก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ